I need your love, I need your time. When everything's wrong, you make it right. I feel so high, I come alive. I need to.
สวัสดีครับ ผม วันนี้นะครับจะพามาดูบ้านนะครับ จะพามารีวิวบ้าน ก็อันนี้เป็นบ้านในโครงการของผมเองนะครับ ซึ่งอยู่ที่หมู่บ้านเฟื่องฟ้า โครงการที่สองนะครับ อยู่ซอยจะเข้าซอยศรีสมิทก็ได้ หรือว่าซอยเทพารักษ์ห้าสิบสี่ก็ได้ บ้านหลังนี้นะครับ ผมเนี่ยได้ทำการรีโนเวทใหม่หมดเลยนะครับ โดยตั้งแต่ลงจอดเลยนะครับ ผมจะติดระแนงให้ทั้งสองฝากฝั่งเลย แล้วก็มาจนถึงในบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชั้นหนึ่งและชั้นสอง คือตั้งแต่บ้านสภาพเดิมๆนะครับ มันจะเป็นพื้นขัดนะครับ ภายในชั้นหนึ่งเนี่ยเป็นพื้นขัด ตอนนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็นแกรนิโต้นะครับ ก็คือเป็นกระเบื้องอย่างดี ซึ่งกระเบื้องแกรนิโต้เนี่ย เป็นเป็นกระเบื้องที่ที่ดีที่สุดแล้วนะครับ ในเรื่องของการ ยื่นกู้สินเชื่อแล้วมันจะได้ราคาที่สูงขึ้นนะครับ ส่วนชั้นสองเนี่ยผมก็ ใช้แกรนิโต้เหมือนกันนะครับ ซึ่งเราก็จะต่อเติมนะครับ มีหลังคาหน้า หลังคาหลังนะครับ แล้วส่วนข้างหลังเนี่ยเห็นไหมครับ ข้างหลังผมนี่จะเป็น built-in นะครับ ซึ่งจะมีประตูเนี่ย ให้สองให้สองบานนะครับ แล้วก็จะมีที่ล้างจาน ซึ่งเราก็จะต่อเติมเอาไว้ให้ พูดง่ายๆว่าพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยมาทำครัวตรงเนี้ยเราก็สามารถที่จะทำได้เลย อาจจะซื้อแค่อุปกรณ์นิดๆหน่อยๆเตาแก๊สเข้ามาเนี่ยก็สามารถที่จะ ใช้งานได้แล้วนะครับ แล้วข้างหลังเนี่ยคือเรา จัดการต่อเติมหลังคานะครับ ใส่ลูกหมุนระบายอากาศให้เสร็จสรรพเรียบร้อย ก็คือพูดง่ายๆว่าของใหม่ทั้งหมด นะครับ แล้วก็ภายใน สีภายในทั้งหลังนะครับ เราใช้เป็นสี warm white นะครับ ก็คือออกขาวนวลๆ ส่วนข้างหลังครัวเนี่ยเราจะใช้เป็นสีเทานะครับ ใช้ในการตัด อ่า ซึ่งมันก็จะดูมีความสวยแบบสะอาดสะอาดละมุนละมุนนะครับ ส่วน ในเรื่องของห้องน้ำนะครับ ที่เนี่ยมันจะเป็นบ้านสองชั้นนะครับ เป็นทาวน์เฮาส์มาตรฐานเลย ก็คือสองชั้นสองห้องนอนสองห้องน้ำ ส่วนในเรื่องของห้องน้ำเนี่ยเราก็จัดการนะครับ เปลี่ยนสุขภัณฑ์ เปลี่ยนกระเบื้องไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องของพื้นนะครับ แล้วก็กระเบื้องของ ผนังซึ่งเราจะเปลี่ยนใหม่ให้หมดเลยสุขภัณฑ์ชุดอ่างล้างหน้านะครับชุดใหม่ยกชุดเราก็จะการเปลี่ยนใหม่ให้หมดนะครับซึ่งโดยปกติเนี่ยที่ของเก่าเขาจะเป็นแบบที่นั่งยองๆนะครับซึ่งมันเป็นโบราณละเราก็จัดการเปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยเลยหมู่บ้านนี้นะครับข้อดีก็คือว่ามันอยู่ใกล้แยกเทพารักษ์นะครับ สามารถที่จะ ขับรถออกไปเนี่ยไม่ว่าจะเข้าปากน้ำหรือเส้นศรีนครินทร์เนี่ยอ่ามันมันแป๊บเดียวนะครับก็คือห่างจากแยกเทพารักษ์เนี่ย ไม่เกินสองกิโลเมตรนะครับจากปากซอยนะแต่ว่าหมู่บ้านนี้มันสามารถเข้าได้สองซอยนะครับคือถ้าเรามาจากทางแยกเทพารักษ์เนี่ย เราไม่อยากที่จะยูเทิร์นไกลเนี่ยเรายูเทิร์นที่สองนะครับเข้ามาที่ซอยศรีสมิทก็จะถึงได้เหมือนกันหรือเราจะเข้าที่ซอยเทพารักษ์ห้าสิบสี่ก็ได้นะครับซึ่งมันก็ เป็นทำเลที่ค่อนข้างมีความต้องการสูงนะครับไม่ว่าเราเนี่ยจะต้องการซื้อเพื่ออยู่อาศัยเป็นบ้านหลังแรกนะครับหรือว่าเราต้องการซื้อเพื่อการลงทุนที่นี่ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับเพราะว่ามันอยู่ใกล้กับโรงงานซีเกตและก็โรงงานตามม้าซึ่งพนักงานเนี่ยเขาเยอะอยู่แล้วและเขาต้องการที่อยู่อาศัยอยู่แล้วในอนาคตตรงเนี้ยมันสามารถที่จะขยับ ราคาขึ้นไปได้อีกนะครับ อ่าก็เจ้าของบ้านนะครับ ท่านใดที่มีบ้านอยู่แล้วต้องการที่จะซื้อลงทุน หลังนี้ก็สามารถที่จะซื้อได้นะครับหรือ ลูกค้าท่านใดที่ ยังไม่มีบ้านนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาชมบ้านหลังนี้ก็ได้อันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ถ้าท่านมีเงินเดือนนะครับที่เกิน สามหมื่น บาทขึ้นไปเนี่ยในภาวะตอนนี้นะที่ผมพูดอยู่เนี่ยส่วนใหญ่อะมันก็จะกู้ได้ค่อนข้างสูงนะครับ เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเห็นสวยๆแบบนี้นะครับบ้านหลังนี้รีโนเวทใหม่เปลี่ยนวัสดุใหม่นะครับทั้งหลังทำเลดีทำเลทองอนาคต มีโอกาสเติบโตไปได้มากกว่านี้แน่นอนนะครับ เสนอขายอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนบาทนะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว เเรามีบ้านอีกหลายๆโครงการซึ่งหลังนี้ก็จะเป็นหนึ่งในโครงการของเรานะครับ สามารถที่จะมาดูแบบอย่างแล้วถ้าเกิดเราชอบบ้านลักษณะแบบนี้การตกแต่ง ในทีมช่างของพวกเรา ก็สามารถที่จะสั่งเป็น pre-order ก็ได้นะครับเราอยากได้โซนไหนอะไรยังไงเนี่ยสามารถที่จะบอกเราได้ทันทีเลยนะครับซึ่ง ผมทำครบวงจรนะครับตั้งแต่เรื่องของการรีโนเวทบ้านนะครับทำทั้งหลังเลยรู้ครบจบเรื่องบ้านเลยนะครับจนถึงเรื่องของสินเชื่อโอนกรรมสิทธิ์ที่กรมที่ดินซึ่งเราทำครบวงจรถ้าท่านใดสนใจนะครับสามารถที่จะโทรสอบถามผมโดยตรงนะครับได้ที่ตามเบอร์ข้างล่างนี้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ ก็ธุรกิจของผมนะครับก็คือรับซื้อบ้านเก่านะครับแล้วก็ขายบ้านนะครับมีการรับเหมาต่อเติมรีโนเวทนะครับฝากขายแล้วก็ขายฝากจำนำจำนองอันนี้ก็คือผมทำครบวงจรเลยนะครับถ้าลูกค้าท่านใดอยากจะซื้อบ้านหรืออยากจะอยากจะขายเนี่ย เอ่อเก็บบ้านมานานแล้วแล้วเราไม่มีเวลาดูแลนะครับไม่ว่าท่านจะเปลี่ยนงาน หรือว่ากลับต่างจังหวัดหรืออะไรแบบเนี้ยแล้วอยากที่จะปล่อยปลดภาระตรงนี้นะครับเพราะว่าเราเข้าใจบางทีเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนแผนในชีวิตนะครับแล้วเราไม่ได้อยู่ดูแลทรัพย์เนี่ยทรัพย์ท่านก็จะเก่านะครับราคามันก็จะตกซะเปล่าๆถ้าสมมติว่าท่านอยากที่จะขายนะครับแล้วอยู่ในทำเลที่ดีเราจะเข้าไปตีราคาให้ท่านนะครับและเราค่อยมาตกลงกันซึ่งเรามีทุนท่านมีที่เราก็สามารถที่จะมาเป็น partner กันนะครับสามารถที่จะร่วมงานกันได้โอเค ก็ ฝากไว้นะครับ